สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการร้ายสาระนะครับ วันนี้ก็มีสาระหลายๆแบบคีโมคีโมนะครับ มาโม้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะฮะ วันนี้เรามาดูวัตถุมงคลนะฮะวัตถุมงคลที่ไม่เคยได้ เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะฮะ วัตถุมงคลประเภท พญานาคนะฮะ ก็ พูดถึงพญานาคนะก็ ประเทศเราก็มีความเชื่อถือนะฮะนับถือกันมาเป็นพันๆปีนู่นแหละนะฮะ นะครับโดยเฉพาะ ทางแถบภาคอีสานนะฮะที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะหรือทั่วๆไปของประเทศนั่นแหละฮะ ก็มีการนับถือแล้วก็มีการ กล่าวถึงในเรื่องในในในส่วนของพุทธศาสนานะฮะ ก็ วัตถุมงคลนะฮะเรามาเข้าถึงวัตถุมงคลเราดีกว่านะฮะ วัตถุมงคลนะฮะรุ่นนี้นะฮะแบบนี้นะฮะเขาเรียก เขี้ยวพญานาค ขลาดไหมเออ <laughs> เพราะเหมือนเขี้ยวเนาะแล้วก็มีนาคเกี้ยวขึ้นไปนะฮะก็เลยเรียกว่าเขี้ยวพญานาคราชนะฮะ ก็ เขี่ยกองประคองซีบนะฮะเห็นนะฮะสุดตาสวยอ่า ผิวพรรณดูออกเป็นสีลุ้งเลยนะฮะเกล็ดอะไรรายละเอียดในการจัดสร้างนะเกล็ด สีนะออกสีลุ้งเหมือนกับ สีของ เกล็ดของพญานาคจริงๆเลยนะฮะ ทำได้แบบละเอียดสวยงามมากนะฮะ ก็ จากการ สืบค้นข้อมูลนะฮะก็เป็นทางของวัดพระธาตุพนมนะวรวิหารจังหวัดนครพนมนะฮะจัดสร้างขึ้นนะฮะ ก็ สร้างขึ้นใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็คือ ประมาณเดือนเดือนมิถุนามั้งนะฮะวิธีพิธีพุทธาภิเษกวิธีบวงสรวงวิธีอะไรเนี่ยพิธี จัดสร้างหรือพิธีบวงสรวง <laughs> เรียกอะไรนะพุทธาภิเษกไหมหรือมันต้องภิเษกไหมหรืออัญเชิญ อัญเชิญเนาะแต่ว่าภิเษกก็ไม่ได้เนาะก็ว่าอัญเชิญ อ่าเขาเรียกอะไร อ่าพญานาคนะฮะ อัญเชิญพญานาคในการสถิตวัตถุมงคลเอออันนี้ไม่เรียกถูกไหมนะก็ไม่ไม่เหมือนจะเหมือนการเสกพระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่านะฮะก็เป็นพิธีอ่าใหญ่อีกพิธีหนึ่งของวัดพระธาตุพนมนะฮะ จำนวนการจัดสร้างก็จัดสร้างเยอะอยู่นะฮะจัดสร้างเยอะหลายเนื้อนะฮะหลายเนื้อก็ไล่กันไม่หมดหรอก นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้จำรายละเอียดขนาดนั้นหลายเนื้อนะฮะแล้วก็ เนื้อทองคำก็ทำจำนวนเก้า เก้าองค์ไหมเออนะฮะ ก็ สำหรับ ผู้ที่ ศรัทธาเลื่อมใสในส่วนของ พญานาค นะครับก็ ก็ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะวัดหนึ่งพิธีหนึ่งที่ทำพิธีใหญ่นะฮะ พุทธคุณนะฮะหรือผู้ที่บูชาพญานาคส่วนมากก็จะอำนวยเขาเรียกว่านะ อำนวยโชคลาภนะฮะโดยเฉพาะพวกลาภลอยลาภฟุกฟุกนี่แหละนะฮะก็ ฮิตฮอตฮอตฮิตนะฮะก็มีประสบการณ์กันเยอะแยะนะฮะไม่ใช่ว่าจะมา ไม่ใช่ว่าเฉพาะ รุ่นนี้นะฮะไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้รุ่นที่ผมให้ชมนี้นะฮะก็สำหรับคนก็หมายว่าหมายความว่า สำหรับคนที่เรียกอะไรนะบูชาพญานาค เป็นเป็นเรียกอะไรเป็น ประจำอยู่แล้วนะฮะก็มักจะเกิด โชคลาภนะฮะโชคลาภ มาเนืองๆนะฮะก็ จะออกในทางอำนวยโชคลาภนั่นแหละครับ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการโชคลาภนะฮะโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย ก็ก็ลองบูชา ลองดูนะฮะก็ก็เห็นดาราหลายท่าน ก็บูชาพญานาคอยู่หลายหลายคนหลายท่านอยู่นะฮะ ผมก็นี่แหละฮะใส่สร้อยนี่ใส่สายล่มแล้วก็ <laughs> นี่เอามาแขวนเหมือนกันนะฮะเอามาแขวนเหมือนกันเห็นสวยดีนะฮะเพื่อจะถูก สามสิบล้านเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง <laughs> ห้อยแล้วถูกสามสิบล้านเลยวะตี <laughs> อ้าวนะฮะ ก็ โอเคนะครับ ก็เอามาให้ชมนะฮะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะฮะไม่เล่ายาวคลิปมันจะยาวนะฮะ ก็ถ้าชอบนะฮะก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะฮะหาเช่าบูชาดูก็ราคาก็ประมาณ ร้อยสองร้อยนี่แหละนะฮะไม่แพงหรอกนะฮะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการเขี่ยกองประคองชีพด้วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับผม